วันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทาง โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย จะมีการเล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังขับรถกลับบ้านในทางอำเภออุ้มผา เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน ชายหนุ่มคนนั้นกำลังติดอยู่ในสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในตัวเขา นั่นคือถนนที่ไร้ที่สิ้นสุดครับ เขาขับรถเป็นเวลาหลายชั่วโมงในทางที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างกับวนลูปและได้พบกับสิ่งผิดปกติมากมายในช่วงเวลากลางคืน จะมีหมอกสีขาวให้เขานั้นขับผ่านไปเรื่อยๆ และถ้าเขาขับผิดพลาดเขาก็จะวนกลับมาอยู่ที่เดิมครับ แต่ว่าถ้าเขาขับถูกต้องแล้ว เวลาก็จะผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีทั้งเสียงกระซิบข้างหู สิ่งผิดปกติที่อยู่ภายในแล้วก็ภายนอกรถ และสิ่งแปลกๆที่อาจจะมาไล่ล่าคนขับคนนี้ก็เป็นได้ ถ้าหากว่าเจออะไรแปลกๆ คนขับสามารถเลี้ยวซ้ายไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าลาย เพื่อเอาตัวรอดจากสิ่งผิดปกติพวกนี้ได้ครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้ ที่ให้เราขับตรวจสอบความผิดปกติ ขับรถจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืน และตรวจสอบความผิดปกติทุกๆหนึ่งชั่วโมง จนถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าครับโดยเปิดเรื่องมาปุ๊บเราจะขับรถในช่วงเวลาเที่ยงคืน และเราก็ได้สำรวจทั้งภายในและภายนอกรถ เราจะได้พบว่ารถของเรานั้นจะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่เอาไว้ บานกระจกที่สามารถมองไปที่ด้านหลังได้ โดยเราจะขับผ่านป้ายของอำเภออุ้มผาง และจะมีป้ายระวังช้างป่า เมื่อขับมาเรื่อยๆจะเจอกับศาลารอรถที่เปิดไฟไว้อยู่ พร้อมกับมีป้ายโฆษณาของไทย ไม่ว่าจะเป็นวัดซับเหม่ง ขายทุเรียน คอร์สสอนมวยแล้วก็จะมีป้ายระวังช้างป่าอีกครั้ง เมื่อขับมาเรื่อยๆจะพบกับทางคดโค้งที่มีเขา และสังเกตได้ว่าจะมีเหวที่สามารถตกไปได้ด้วย โดยเมื่อขับไปเรื่อยๆจะสังเกตได้ว่าไม่มีรถคันใดขับผ่านมาเลยสักคันหนึ่ง มีแค่รถของคนขับเพียงคนเดียวเท่านั้น และเมื่อใกล้ถึงที่หมายจะได้พบกับศาลาที่ปิดไฟเอาไว้แล้วเขียนว่าง่วงก็จอดพัก และเมื่อมาถึงปลายทางจะเป็นทางแยกที่จะให้เราเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าลาย หรือจะขับตรงไป ถ้าหากว่าขับตรงไปก็จะไม่มีความผิดปกติอะไร แต่ว่าถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้เราเลี้ยวซ้ายไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าลายทันทีครับ และในตัวเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเผชิญกับสิ่งประหลาดในแต่ละรอบมากมายจนกระทั่งถึงเจ็ดโมงเช้าครับ เมื่อเปิดเพลงวิทยุก็จะมีการสื่อถึงเพลงที่มีความหมายว่า
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงาแสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝง
ในยามค่ำคืนมืดมิดขับรถคนเดียว คืนนี้น่ากลัว ในคืนหลอนซ่อนทาง ถ้าเจออะไรแปลกๆอย่าทัก ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าลายทันที โดยสิ่งแปลกปลอมที่เราจะเจอใหญ่ก็จะมีทั้งมีผีเปรต จะมีคุณป้าคนหนึ่งที่จะเดินอย่างช้าๆ รถที่จะขับไล่ตามเรา ช้างป่า
เป็นรูเหงื่อไหลอาบแก้ม กลัวจนแทบจะ
และมีผีสาวที่นั่งรอที่ศาลา และมีเงาสีดำอยู่บนหลังคา ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตเจอความผิดปกติทั้งหมดนี้ เราสามารถเลี้ยวซ้ายแล้วไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าลายได้ เพื่อทำให้เราสามารถผ่านช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงต่อมาได้ จากนั้นเราจะได้พบกับฉากจบของเกมครับ ซึ่งในฉากจบแรกก็คือเราสามารถผ่านและไขปริศนาความผิดปกติทั้งหมดได้ทั้งหมดด้วยกันถึงหกครั้งครับ ซึ่งเมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้า พระอาทิตย์ก็จะขึ้น และเราก็จะขับรถออกเดินทาง หนีออกจากอำเภออุ้มผาง โดยในฉากจบนี้ก็จะมีการอธิบายว่าในที่สุดพระอาทิตย์วันใหม่ก็มาถึง แสงแดดส่องสว่างทั่วพื้นที่ถนน ทำให้รู้สึกถึงความโล่งที่ผ่านถนนวนลูปอันนั้น ตัวเขาได้ผ่านค่ำคืนที่ไร้จุดสิ้นสุดไปแล้ว เขารู้สึกถึงความอบอุ่นของพระอาทิตย์ และรู้สึกถึงความอุ่นที่มันผ่านมาถึงผิวหนัง และได้เห็นโลกที่มีแต่ความสว่างไสวแบบที่เขากำลังขับรถอยู่ ความน่ากลัวได้ผ่านไป เหลือเพียงแค่ความทรงจำ และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ถ้าเจออะไรแปลกๆ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าศาลเจ้าพ่อม้าลายทันที และนี่คือฉากจบแรกครับที่เป็นการสื่อว่าจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยอาจจะเจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดอันตรายครับทำให้ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผ่านค่ำคืนอันโหดร้ายมาได้ครับ เพราะว่ามันจะมีการเชื่อมโยงไปสู่ฉากจบแบบที่สองกับแบบที่สามด้วย ในฉากจบแบบที่สองถ้าเราขับรถโดยประมาทก็จะตกเหวแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุทันทีครับ แล้วก็จะเป็นฉากจบของเกมที่เราจะประสบอุบัติเหตุนะครับ ส่วนในฉากจบแบบที่สาม คือถ้าเราขับรถถอยหลังก็จะเจอกับทรัคคุงหรือว่ารถบรรทุกทำให้เรานั้นประสบอุบัติเหตุเหมือนกันครับ ซึ่งตัวเกมก็จะเป็นการสื่อว่าในห้วงเวลาที่เขากำลังขับรถวนลูปอยู่นั้น อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ก็เป็นได้ครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับในตัวเกมที่มีการสื่อโดยเพลงทั้งสองเพลงที่ได้มีการบรรยายมานั่นเองนะครับ ในส่วนของความลับ Easter Egg นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถฟังเพลงวิทยุแบบเต็มๆนะครับ ได้ที่ช่องของผู้พัฒนาเกมที่อยู่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้เลยครับ คนขับรถเนี่ยไม่ใช่คนนะครับ แต่ว่าเป็นม้าลายนั่นเอง และนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเนื้อเรื่องของเกมคืนหลอนซ่อนทางนะครับ จริงๆยังมีความลับแล้วก็มีฉากอื่นๆที่ผมไม่ได้หยิบมาใส่ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองสัมผัสเกมนี้กันได้นะครับ ที่ตัวเกม Steam ได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับที่แนะนำเกมนี้กันมาครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ